ครับนี่จากที่ไปถ่ายมา ยางรั่วโดนอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นเหล็ก ก็ลองอย่างนี้เลยครับนี่ รั่วข้างซ้ายลองข้างขวาหาไม้หาขอนอะไรมาลองครับ นี่พอลองแล้วล้อมันก็ลอย เราก็ ขับกลับบ้านได้ รั่วนะครับเนี่ยหลุดแล้ว ยางรั่วครับ ยางซ้ายรั่ว ตอนนี้ลองสามขา ลองสามขาเอาไม้ลองครับ ลองสามขาวิ่งกลับบ้าน ข้างนี้รั่วจริงๆมันลอยนะครับ จริงมันลอย แต่ว่า ไม้มันแตกไปแล้ว เอาค้อนเล็กมาไม่ได้ค้อนใหญ่มา ถ้ามันรั่วข้างขวาเราก็ลองข้างซ้ายครับสลับกัน ลอง วิ่งสามขากลับบ้านได้